สวัสดีนะคะ ทุกทุกคนพบกับพี่นกอีกแล้วนะคะ กับรายการ Bird Secret Life สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะ เพจนี้นะคะเหมาะกับบุคคลที่จะ นำตัวเองนะออกมาทำอะไรบางอย่าง หรือ Impact กับโลกใบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นกมีความพิเศษเกี่ยวกับ จะนำประสบการณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ที่ เมื่อย้อนไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะคะ ที่เป็นความรู้สึกแบบคับข้องใจนะ เกี่ยวกับการไปสมัครงานแล้วเขาไม่รับเข้าทำงานนะคะทุกคนไม่ว่าสาเหตุนั้นเกิดจาก บุคลิกภาพนะคะ ความรู้ความสามารถไม่ถึง นะ แล้วก็อาจจะเรียกร้องเงินเดือน เยอะเกินไปนะคะ หรือเราไม่เหมาะสมกับองค์กรนั้นนะคะ จะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่นะ เมื่อไปสมัครแล้วนะคะ พี่นกก็มีความตั้งใจนะที่อยากจะให้องค์กรนั้นมีการ พัฒนานะคะ แล้ว ผลที่ได้กลับมาคือ เขาไม่รับเรา นะ เมื่อเขาไม่รับเรานะคะ บางคนนะคะก็อาจจะนอยกับชีวิตนะคะ ทุกคนมีโอกาส ทุกคนมีความรู้สึกนี้อยู่แล้วนะคะ ที่แบบ เออ เขาไม่รับ แล้วก็เราก็นอยกับตัวเอง แล้วก็ไม่อยากจะทำอะไรเลย หรือไม่อยากจะ คิดที่จะ ไปสมัครที่อื่นนะคะ ก็มีนะ ประสบการณ์นี้ออกมาแชร์นะคะ หลายคนตอนนี้อาจจะ ถูกเลิกจ้าง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะคะ บอกไว้เลย ถ้าคุณมีอารมณ์ที่รู้สึก noise นะคะ คับข้องใจ แล้ว คิดเหมือนพี่นกนะ เอ๊ะ ทำไมเขาไม่จ้างเรา เราบกพร่องตรงไหน นะ เราไม่ดีตรงไหน หรือเราวุฒิภาวะไม่พอตรงไหน บุคลิกภาพเราไม่โอเคหรือเปล่า นะ พี่นกบอกไว้เลยนะคะ คุณมีความรู้สึกนั้นได้นะ แต่อย่าให้มันอยู่กับคุณนานนะคะ เพราะว่าความรู้สึกเฟลเหล่านี้มันจะกัดกร่อนหัวใจคุณ ทำให้คุณไม่อยากจะออกไปทำอะไรเลยนะ อยากจะอยู่บ้านเฉยๆ อยากจะนอนซมอยู่ที่บ้าน อยากจะไม่อยากจะดูแลตัวเอง ไม่อยากจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านนะ ทั้งๆที่คุณน่ะก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่า ความรู้สึกเฟลเนี้ย มันมีข้อดีนะคะ พี่นกจะนำ ข้อดีของความรู้สึกเฟลคับข้องใจ แล้วก็ นำมาทำให้พี่นก advance มาถึงทุกวันนี้ได้ยังไงนะคะ หนึ่ง เราต้องเข้าใจถึงองค์กรนั้นก่อน เขาอาจจะไม่มีเงินจ้างคุณ สอง เขาอาจจะไม่ต้องการคนเก่ง สาม นะคะ อันนี้คือคิดเข้าข้างตัวเองเลยนะ สาม เขาอาจจะดูถูกศักยภาพคุณอ่า เมื่อเป็นแบบนี้นะคะ ในเมื่อ เราเก่งมีความสามารถ สามารถทำเงินได้เยอะ กว่าที่องค์กรนั้นจะจ้าง มีทางเดียวค่ะ คุณนำพลังนี้ที่คับข้องใจนี้นะ ที่เฟลเนี้ยนะ ออกมาพัฒนาตัวเอง นะคะ พี่นกนำความรู้สึก เบื่อหน่าย คับข้องใจนะ ออกมา นำมันมาเพื่อ ทำให้ตัวเอง active ขึ้นมาอีก เลเวลหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะได้พิสูจน์ตัวเองว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ เราก็มีศักยภาพแล้วก็ทำได้ ด้วยการที่ว่าเราสร้างงาน สร้างเงิน ด้วยมือของเราเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาองค์กรใดๆเลยนะ มันทำได้นะคะทุกคน ลองนำความรู้สึกนั้นมาวิเคราะห์ดีๆนะ แล้วก็ใส่พลังบวกเข้าไปนะคะ ในการ ตั้งคำถาม ให้กับชีวิตตัวเองหลังจากนี้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีนะ ในเมื่อขอเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ให้ไม่ได้ ให้ไม่ได้ ก็สร้างเองซะเลยนะคะ เผลอๆนะ อาจจะทำได้เดือนละ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เหมือนพี่นกก็ได้ นะคะทุกคน เห็นไหมว่า พลังเฟลนะ พลังที่ลบ พลังที่ไม่ดี ก็สามารถนำมาสร้างเงิน สร้างงานให้กับตัวเอง มีแพลตฟอร์มที่ success นะ มีการทำธุรกิจ ไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณต้องเป็นคนที่ หนึ่ง ขยันนะ สอง ศึกษานะคะ สาม รู้จักบุคคลที่น่าคบนะ สี่ มีความซื่อสัตย์ ต่อตัวเอง เมื่อมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ทุกคนคุณก็จะมีความซื่อสัตย์ด้วยนั่นเองนะคะ ลองนำ พลังเฟลนี้นะคะ ไป ทำดูนะคะ พี่ลูกพี่นกยังมีเทคนิคมากมายนะ อย่างเช่นขายของออนไลน์นะคะ ถ่ายรูปขายนะคะ สร้างแบรนด์นะ สร้างตัวตนนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นธุรกิจ ด้านความรู้นะคะ เอ็กซ์เพิร์ท ธุรกิจนะ ความรู้เฉพาะทางนะคะ สามารถสอนคุณได้อะสามารถสอนให้คนคนหนึ่งมีรายได้จากงานอีกงานหนึ่งได้ หรือจากงานที่เขาทำอยู่ได้นะคะ ก็ลองมาคุยกันดูนะคะ พี่นกเชื่อว่าพี่นกทำได้ แล้วก็เป็นวิทยากรนะคะ แถมมีคอร์สออนไลน์ให้กับบุคคลที่ต้องการ advance สร้างรายได้เสริม หรือต้องการที่จะทำบางอย่าง งานบางอย่าง เพื่อให้เป็นอาชีพหลักนะ ลองมาคุยกันดูนะคะ แล้วพบกับ Bird Single Life สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะ ชีวิตคุณมี part two เสมอนะคะ ลองวิเคราะห์ดูดีๆนะ ว่าในชีวิตคุณเนี้ย คุณอยากเดินทางไปทางไหนนะ แนวไหนที่มันเหมาะกับคุณนะคะ ขอแค่คุณเป็นคนจริงจังอะเหมือนผู้กองเบนว่า ถ้าคุณเป็นคนจริงจังนะ อะไรก็สำเร็จ โอเคนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้พี่นกลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ